สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ประเด็นที่ผมจะมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังมาเล่าเรื่องความคืบหน้าเรื่องของวัดพระธรรมกาย นะครับวัดพระธรรมกายเนี่ยหลังจากที่โดนข้อกล่าวหาในเรื่องของการฟอกเงิน นะครับเนื่องจากเรื่องของสหกรณ์ที่ผู้เสียหายจำนวนมากเนี่ยไปร้องเรียน นะครับไปแจ้งความดำเนินคดีสุดท้ายมีการจับกุม นะครับประธานสหกรณ์ไปแล้วก็ให้การซักทอด ถึงบุคคลในวัดธรรมกาย นะครับเจ้าที่ก็มีการออกหมายจับผู้ต้องหานะครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีการเอาเงินที่เอาไปมาขอคืนเอาเงินคืนแล้วก็จะ จะขอยุติคดีนะแต่ทางกฎหมายแล้วเนี่ยเมื่อเกิดคดีอาญาขึ้นแล้วเนี่ย นะครับก็หมายความว่าเป็นต้องมีผู้ ถูกดำเนินการตามกฎหมายและเงินนั้นเนี่ย ก็เป็นหลักฐานชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดจริง อันนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่เจ้าที่สามารถที่จะส่งฟ้องได้ต่อมาอัยการก็สั่งฟ้อง นะสั่งฟ้องแล้วก็ เรื่องของการบุกรุกที่นะครับบุกรุกป่าเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็โดนออกหมายจับรวมทั้งหมดแล้วก็สามคดีอ่าสาม สามหมายจับ นะครับการดำเนินการของทางเจ้าที่เนี่ยก็เข้าพยายามเจรจาโดยละมุนละม่อมไปคุยไปเจรจาไปพูดไปบอกเนี่ย พอการเจรจาไปพูดไปบอกสิ่งที่ตามมาคืออะไรที่ตามมาก็คือว่า ก็มีเงื่อนไขว่าจะต้อง ให้ประกันตัวถ้าไม่ให้ประกันตัวจะไม่ยอมมอบตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะพอถึงจุดนั้นเนี่ยเจ้าที่ก็เลย ดำเนินการ ออกหมายเรียกตอนแรกไปขอหมายจับ จากศาลศาลให้ออกหมายเรียก พระทัตตชีโวซึ่งรักษาการเจ้าวาด นะครับ พอออกหมายเรียกในวันที่สิบสามธันวาคมเรียบร้อยสิ่งที่ตามมาคืออีกนะเจ้าที่เขาให้ deadline ถึงวันที่สิบ ธันวาคมพอให้ deadline ถึงวันที่สิบธันวาคมใกล้ๆเนี่ยก็มีการประชุมกัน ระหว่างสำนักพุทธ ตำรวจแล้วก็ ดี เอส ไอ ตอนนี้ก็มีการเตรียมพร้อมเอากองปราบเนี่ยบุกเข้าทำการจับกลุ่มถ้าการเจรจาล้มเหลว ก่อนนั้นอีกเกิดอะไรขึ้นก็มีคำสั่งจากสำนักพุทธนะฮะให้เจ้าคณะ ที่รับผิดชอบเจ้าคณะภาคที่รับผิดชอบ ถอดถอน ธรรมชโยให้ออกจากการเป็นเจ้าวาดวัด นะครับเพราะว่าป่วย <laughs> ถ้าป่วยก็ต้องถอนออกจากเจ้าวาดวัดไม่สามารถรักษาการได้ก็ถอนออกจากเจ้าวาดวัดไม่ต้องให้ใครมารักษาการตอนนี้ก็ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนั่นหมายว่าตำแหน่งเจ้าวาดวัดธรรมกายไม่ใช่ ธรรมชโยละนะครับ เป็นรองเจ้าวาดมารักษาผู้ช่วยเจ้าวาดเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดก็มารักษาการ ทีนี้ในคดีนี้เนี่ยมันจะจบยังไงนะครับคดีนี้อย่างที่ผมเรียนมันจะจบสองทางนะครับนั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคดีนี้มันจะจบสองทางคือหนึ่งมอบตัวกับสองกับสองจับกุมนะครับเจ้าที่ก็พยายามจะให้มอบตัวแหละแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องจับกุม ทีนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะจับไม่จับจับยังไงแต่สิ่งเหล่านี้คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้น เราจะจับกุมตัวไหม นะครับหรือว่าจะใช้วิธีการมอบตัวนะฮะก็อยู่ที่การดำเนินการแต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันแล้วว่าถ้า จับกุมตัวไม่มีการให้ประกันตัวนะครับ ไม่มีการให้ประกันตัวก็หมายความว่าต้องขาดจากการเป็นพระก็จับสึกก่อนเพราะว่าถึงจะเข้าคุกได้นะครับมีเงื่อนไขสำหรับพระเนี่ย ขาดจากการเป็นพระและเงินส่วนนี้ก็ไม่ใช่เงินบริจาคเงินที่ได้รับบริจาคมาแค่นิดเดียวอย่างที่ลูกศิษย์เขาว่าไม่ใช่นะครับ แต่ในความคืบหน้าอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือว่าที่วัดพระธรรมกายเนี่ยมีการล่ารายชื่อขอถวายฎีกา นะครับ พอมีการไปไป มีการล่ารายชื่อขึ้นมาสื่อมวลชนก็ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปถวายฎีกา ทางวัดก็บอกว่าไม่ได้ไปดำเนินการในทางวัด เป็นลูกศิษย์ก็ทำกันเองอันนี้ก็โอเคก็เป็นกลยุทธ์ของเขาแต่โอเคคดีนี้ จะสามารถถวายฎีกาได้ไหม และก็จะได้รับการพระราชทานอภัยโทษได้ไหม เอากรณีนี้ก่อนนะครับ ในในเงื่อนไขที่เขาขอไป สามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้ไหมผ่านสำนักเลขาธิการ สำนักพระราชวังสามารถทำได้ ทำได้แต่จะรับ การพระราชทานอภัยโทษหรือไม่ <coughs> อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ กระบวนการทางกฎหมายของไทยเนี่ยต้องรับโทษสองในสามก่อนหรือว่าหนึ่งในสามก่อนถึงจะได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับนั่นหมายความว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย ในธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยก็จะต้องไปรับโทษก่อนนะครับจะขอพระราชทานอภัยโทษเลย ก็ทำได้แต่ว่าโดยปกติเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่ไม่ได้ขอพระราชทานอภัยโทษคือต้องติดติดคุกก่อน <laughs> ว่าง่ายๆติดคุกก่อนตามระเบียบนะครับตามระเบียบนะครับ ก็นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งนะฮะผมก็มาพยายามมาเล่าการเคลื่อนไหวทั้งสองฝั่ง ให้ที่เกิดขึ้นแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการปิดสื่อของธรรมกายไปแล้วนะครับสามสิบวันโดยดีเอสไอไปขอความร่วมมือ ขอความร่วมมือจากทางกสทช.ให้ปิดกสทช.ก็อนุมัติให้ปิดสามสิบวันเป็นการชั่วคราว มาติดตามกันฮะว่าเรื่องนี้จะจบยังไงเพราะว่าจะครบรอบวันที่สิบ แต่ deadline เนี่ยเขาตำรวจที่เขาคุยกับ กับ ทางวัดธรรมกายผ่านสื่อนะครับก็บอกว่าให้เวลาถึงวันที่สิบที่ผ่านมาก็ให้เวลามาเยอะละ นะครับแต่คราวนี้ ก็คง deadline จริงๆแล้วนะครับคงจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กผมเชื่อว่าคงไม่จบคงจะจบภายในสิบห้าวันที่สิบห้า นะฮะทางรัฐบาลเขาคงจะใช้มาตรการสุดท้ายที่ต้องจบให้ได้ภายในวันที่สิบห้าเพราะมันจะมีสิ่งอื่นต้องทำอีกนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทย ก็มาเล่าให้คนต่างประเทศได้ฟังเพราะคนต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยได้รับข่าวเหล่านี้อาจจะดูดูไม่ครบผมก็มาสรุปให้ฟังว่าเขาเคลื่อนไหวกันยังไงมีการเคลื่อนไหวจะจับหรือยังอะไรประมาณนี้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีวันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล